จับตัวนี้นะ 1 2 3
ทดสอบ เสียงหยกนะครับผม สามารถบอกอะไรเราได้มาเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับขั้นแรกเราต้องมีหยกก่อน ขอเป็นไซส์ขนาดเท่าๆกันใกล้ๆกันนะฮะ ทดสอบด้วยเสียงครับผมหัวเรื่องวันนี้ครับ
อันนี้เรามาดูนะครับเป็น sound check นะครับวิธี sound check นะครับก็คือว่าเรามีหยกอยู่3ชิ้นนะนี่อันนี้คร่าวๆนะครับ3ชิ้นเนาะโอเค อันนี้ก็เป็นตัว test นะครับโอเค อันนี้ดูว่าแท้ไม่แท้อันนี้ดูว่าแท้ไม่แท้เนาะอันนี้ดูว่าแท้ไม่แท้ เป็นแบบก้นปลิงนะครับ
ก้นปลิงหรือมวลบุหรี่ให้สังเกตอยู่ดูด้านในของกำไลหยกนะครับวงด้านใน
ขั้นแรกนะฮะเอาตัวนี้ เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ นี่นะครับ sound check ก็คือจับมาอย่างนี้นะครับจับมาอย่างนี้นะแล้วจับตัวนี้นะ1 2 3โอเค อันที่2โอเคอันที่3นะครับ โอเค แตกต่างไหม นะ ปิ๊งปิ๊งนะครับอันนี้สรุปว่าอันนี้คือ แท้ นะครับ แท้โอเค อันนี้ก็แท้ แต่ว่าแท้ทำสีมานิดๆนะครับ อันนี้ ทำสีมาเยอะเลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นดิบนะโอเค
เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะครับว่าเอ๊ะทำไมสรุปง่ายจังอ่ะมาดูกันนะครับ โอเค นี่คือหยกแท้นะครับ หยกแท้สังเกตเสียงจะใสปิ้งนะครับผม นะครับ หยกแท้นี่คือยังไงอ่ะวิเคราะห์ดูนะครับไม่เชื่อเดี๋ยวส่องให้ดูครับผมนะครับ ดูชัดๆนะฮะ วิธีการก็คือเราต้องตีกล้องเนาะนะครับกล้อง นี่ สังเกตที่ลายเนื้อนะครับลายเนื้อ จะชัดเจน นะครับลายเนื้อชัดเจนก็คือว่าไม่มี สี นะครับส่องที่ผิวส่องที่เนื้อสังเกตนะครับ หยกแท้มีขาวติดแน่นอนแต่ขาวมากขาวน้อยค่อยว่ากันนะครับ ลายเนื้อจะชัดเจนนะครับผม A คือแท้ A คือแท้แท้ยังไงครับผม อันที่หนึ่งนะฮะคือเป็นกำไลหยกดิบธรรมชาตินะครับ2คือไม่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพใดๆนะครับ อันนี้เรียกว่า A jade นะครับ หรือไทย A ครับผม A jade นะครับ ตรงนี้ก็ เดี๋ยวค่อยไปคุยกันอีกทีนะเรียก A แล้วกันนะครับต่อมาครับผมเป็น B ครับผม B เนี่ยแต่สำหรับวงนี้เฉพาะวงนี้นะ แท้แต่เคลือบ ผิวมานะครับ อ่ะอันที่1ดิบ 2ผ่านการปรับปรุงคุณภาพเช่นการกัดกรด เคลือบแว็ก เคลือบเทียนเคลือบโพลิเมอร์นะฮะอันนี้เป็นข้อสังเกตเบื้องต้นนะฮะ หรือว่า B jade เนี่ยก็อ้าว ฟังเสียงครับ จะ ไม่ปิ๊งเท่าอันแรกนะฮะ จะไม่ปิ๊งเท่าวงแรก A7 อันนี้เราตีกล้องให้ดูนะครับเดี๋ยวดูช้าๆนะครับตีกล้องให้ดูกันชัดๆนะครับ ว่าแท้แต่ทำอะไรมานะครับ แท้แต่ทำอะไรมาสันนิษฐานเบื้องต้นนะฮะจะเคลือบผิวแล้วก็ ติดด้วยสีเขียวมานะฮะติดด้วยสีเขียวมาตาม รอยแยกของหินนะฮะให้เพื่อนๆสังเกตดูนะฮะค่อยๆสังเกตเนาะนะครับตรงนี้ต้องใช้ ประสบการณ์นิดนึง นะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับผมวงที่3ครับ B บวก C ครับผม B บวก C คืออะไรครับผม1กับประเด็นที่1ประเด็นที่2นะครับเพิ่มเติมด้วยอันที่3ครับซ่านสีหรือว่าย้อมสีนะฮะ ก็คือว่า ผ่านการปรับปรุงคุณภาพมานะครับ เสียงจะแป๊กเลยนะฮะ เสียงจะแป๊กเลยนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับ วิธีดูคร่าวๆของเราก็ จะเป็นประมาณนี้ หาเหลี่ยมนะครับหาเหลี่ยมดูนะฮะเดี๋ยวผมวนให้ดูนะฮะว่าทำไมมันแป๊กนะเม็ดนี้นะครับ แล้วซ่านสีคืออะไรเดี๋ยวมาชมกันนะครับ นี่เอานี่ครับผมสีม่วงอันนี้ครับผมกัดกรดแถมว่าย้อมสีม่วงมาเลยชัดเจนครับผม นะครับ กัดด้วยกรดนะฮะแล้วก็เคลือบด้วยสีน้อยๆ <laughs> เคลือบเยอะมันดูเก๊มาก ค่อนข้างที่จะเหมือนแต่ว่าต้องตีกล้องปุ๊บรู้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับผม นะครับไงก็ เดี๋ยวเรามาดูโดยรวมกันอีกทีนะครับภาพรวมนะฟังเสียงกันอีกรอบนะครับ ฟังชัดๆนะครับผม ก่อนจบมีแถมครับผมนะครับแถมอะไรแถมให้เพื่อนๆครับผมสำหรับคนที่ดูคลิปจนจบนะครับผม การดูทับทิมว่าเผาหรือไม่เผานะครับผม ดูว่าเป็นทับทิมดิบหรือเผา ผมมีวิธีการง่ายๆครับผม นะครับขั้นแรกเราต้องมีไฟ black light นะครับผม black light คือไฟสีม่วงๆนะเดี๋ยวผมจะส่องให้เพื่อนๆดูแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนะครับผม อ่ะเรามาดูนะครับผม ให้เพื่อนๆเดาไว้ก่อนนะว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับเม็ดไหนเป็นเม็ดไหน อันนี้เป็นทับทิมดิบครับผมนะครับทับทิมดิบๆ star ครับผม นะฮะนี่เราส่องให้ดูไฟสีม่วงนะฮะก็จะออกเป็นประกายสี สะท้อนขึ้นมา นิดหน่อยออกประกายแดงอันนี้อีกเม็ดหนึ่งเป็นทับทิมแอฟริกาซึ่งเผาแล้วนะครับ จะสว่างสว่างจัดขึ้นมาเลยนะครับอันนี้ก็ทับทิมพม่าเอ้ยทับทิมแอฟริกาเผาใหม่ครับผมอันนี้สว่างโล่เลยครับผม นะครับผม มีเทียบให้ดูนะครับว่า เผากับไม่เผาดูชัดๆนะครับผม มาชมกันครับผม ปิดไฟครับ น่าจะชัดกว่านะปิดไฟนะอ้าว1 2 3นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ ซ้ายกับขวาไม่เหมือนกันแน่นอนครับผม ทางด้านซ้ายมือนี่เผาแน่นอนครับผมเผา lead glass ด้วยนะครับผม นี่อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับดูเผากับดิบนะว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมกับ2เทคนิคเบื้องต้นนะครับผมที่ผมนำมาฝากวันนี้นะครับผมนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง Maesodgemsmarket ด้วยนะครับผมนะครับผมคุณตุ้มตามนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะมีเนื้อหาดีๆมานำเสนอใหม่ด้วยนะครับผม ฝากด้วยนะครับผมอ้าวส่งท้ายครับผม ชัดๆครับ โอ้ ไปลองทำกันดูนะครับผม <laughs> ค่อยๆเคาะนะครับระวังกำไลแตก <laughs> บ๊ายบายสวัสดีครับ